สวัสดีครับ พบกับรายการไลฟ์สาระกับครูแว่นนะครับผม วันนี้มาในวันหยุดนะฮะ วันหยุดของวันวิสาขบูชาเพื่อนๆรู้จักวันวิสาขบูชากันไหม สินค้าที่มานำเสนอก็คือเป็น Zippo นะฮะ ผมพูดสั้นๆเลยมันเป็น Zippo Zippo ก็คือไฟแช็กชนิดหนึ่งเป็นแบรนด์ของอเมริกาที่ใช้แหล่งพลังงานจากน้ำมัน ไฟแช็กตัวนี้ก็ต้องใช้น้ำมันถ่านไส้ในการดำเนินธุรกิจของมันนะครับ ไฟแช็ก Zippo มีเยอะแยะมากมาย ถ้าเราฟังเราจะรู้สึกว่าเฮ้ย จะเริ่มซื้อจากเสียง แต่ปัจจุบันแล้วเสียงมันพี่ตัวไหนเสียงเพราะเพราะมึงเพราะกูไม่เหมือนกัน เราฟังเพลงยังไม่เหมือนกันเลยใช่ไหม ผมก็ครับครับลองฟังดูฮะชอบอันไหนก็อันนั้นนะแต่ถ้าตัวไหนที่มันเคลือบสี เช่นตัวที่เรานำมาวันนี้เนี่ย ที่เป็นบุดด้าเนี่ย ก็คือจะเคลือบสีพอเคลือบสีปั๊บไอตัวทองเหลืองโดนเคลือบสีเสียงมันก็จะไม่ป้องแป้งเหมือน แต่แล้วแต่นะบางคนชอบเสียงก็แล้วแต่คุณนะฮะผมก็บอกไม่ได้ครับ ผมก็ไม่เข้าใจว่าทำไมไฟแช็กกับเสียงมันไปลิงก์กันยังไงวะ ไฟแช็กคือจุดแล้วก็ติดไหม แต่บางคนก็อาจจะชอบเสียงก็แล้วแต่เขาครับ มันเป็นความสุขของเขาเนาะเราก็ว่าไม่ได้พี่ก็เลือกเอาว่า เพราะว่าเสียงที่พี่ชอบกับเสียงที่ผมชอบไม่เหมือนกัน แล้วถ้าผมจะต้องซื้อไอ้ไฟแช็ก Zippo เนี่ยผมจะซื้อจากอะไร ผมก็จะซื้อตัว original นะฮะ คือผมไม่ค่อยชอบที่มันเป็นสีสี เพราะว่า เดี๋ยวมันก็ไปกระทบกระทั่งนั่นอ้าวลอกอ้าวมีตำหนิอะไรอ้าวว่าไปแล้วแต่บางคนก็ชอบลายเว้ยเขาชอบสะสมลายเขาซื้อไปเนี่ยเขาไม่ได้ซื้อไปใช้หรอกเขาซื้อไปสะสม ซื้อไปฝากซื้อไปแถมกันอะไรอย่างเงี้ย รุ่นนี้ก็จะเป็นรุ่นหนึ่งนะครับ ซึ่งจะสอดคล้องกับวันนี้มากเลย วันนี้รู้สึกว่ามันจะมี Eclipse Moon ด้วยนะ รู้สึกจะเลยไปแล้วล่ะ เข้ามาตอนทุ่มหนึ่ง Eclipse Moon รุ่นนี้รุ่น Buddha นะครับ รุ่น Buddha ก็จะเป็น ก็คือว่าง่ายๆ ซื้อลิขสิทธิ์พระไทยนั่นแหละครับ มาลง ปัญหาต่อมาคือตอนนี้ก็มีดราม่าอีก โอ้ดราม่าเอาอย่างนี้มาเหมาะสมหรือไม่ ถ้าผมมองนะ ธรรมดาไม่เห็นแปลกเลย มึงเอารูปหอไอเฟลมาตั้งฝรั่งเศสคงไม่มีปัญหามั้ง แต่นี่ความคิดของผมเลยนะ บางคนพุทธจ๋าเลยก็แล้วแต่คุณนะครับ แล้วแต่คุณ แต่ถ้าพุทธจ๋าไม่พุทธจ๋าอยากจะให้ลองฟังสักนิดนึงนะฮะ เป็นความคิดเห็นส่วนตัวไม่ได้เกี่ยวอะไรกับใคร สำนักพุทธไม่ต้องมาเคาะกะโหลกกูนะ <laughs> ผมพร้อมจะเปลี่ยนศาสนาเลยนะถ้าคุณมาเคาะกะโหลกผมอะ ศาสนาที่มันเขียนอยู่ในใบอะผมเป็นคนไม่มีศาสนานะครับ แต่ผมขี้เกียจไปแก้มัน วันวิสาขบูชาเป็นวันอะไรครับ เป็นวันที่พระพุทธเจ้าประสูติตรัสรู้ปรินิพพาน เราเรียนมาตั้งแต่เด็กถูกไหมวิชาพุทธศาสนา ผมไม่ได้ anti ศาสนานะฮะผมเป็นคนที่นับถือตัวเองครับ ผมเชื่อว่าทุกวันนี้เราปากกัดตีนถีบขึ้นมาได้ด้วยก็ตัวมึงเองนั่นแหละ เพราะนั้นถ้ามึงไม่นับถือมึงแล้วมึงจะนับถือใครเฮีย จะนะ มึงต้องนับถือตัวมึงเองก่อนแต่ถ้ามึงอยากจะไปกราบไหว้อะไรก็อีกเรื่องนึงแต่ ศาสนาที่เลือกเขาเลือกมาให้กูตอนเกิดและผมก็ไม่เห็นว่ามันจะมีความสำคัญอะไรใดๆทั้งสิ้นไปเติมน้ำมันขับรถไปซื้อถั่วข้างถนนอ๋อมึงศาสนาพุทธลดให้5บาทไม่มีฮะไม่มี ต่อให้กูเป็นคนไม่มีศาสนาเขาก็ไม่ลดให้5บาทเขาก็ขายเท่านั้นนะก็ตามนั้นนะฮะมันเป็นทุนนิยมยุคนี้มันคือทุนนิยมนะครับ คนฟังแล้วรู้สึกอุ้ยแสบจี๊ดเลยไม่ได้อย่างนี้แล้วแต่คุณนะแล้วแต่คุณ รายการผมนะ ฟังดูนะ คุณมีความเห็นที่ไม่เหมือนกันได้ ไม่แปลกครับไม่แปลกเลยเรายังชอบสีที่ไม่เหมือนกันเลยแต่เราคุยกันได้แต่ถ้ารู้สึกว่ามันต่างเฉดกันมากมันรับไม่ได้มัน ก็ไม่เป็นไรครับผมขอบคุณมากอย่างน้อยเรายังมีโอกาสที่พลาดผ่านมาเจอกัน แต่ถ้าพลาดผ่านมาเจอกันแล้วโอ๊ยมันต่างกันมากถ้าคุณเอ้าแล้วต่างกันแล้วยังไงอ่ะ ต่างกันแล้วยังไงอ่ะเนี่ยผมจบคลิปไปปั๊บเนี่ยผมไปนั่งกินขนมจีนอีกคนไปนั่งกินก๋วยเตี๋ยวเรือแล้วไงอ่ะ ไม่แปลกคุณชอบกินก๋วยเตี๋ยวเรือผมก็ชอบกินขนมจีนไม่แปลก ไม่เห็นแปลกเลยแล้วสุดท้ายท้ายสุดชีวิตมึงดีขึ้นไหม ก็ไม่เกี่ยวอีก <laughs> แล้วมึงจะไปทะเลาะกันทำไมวะ ใช่ไหม ถ้ามึงทะเลาะกันแล้วมึงรวยขึ้นอีกเรื่องนึงนะถ้าทะเลาะกันแล้วไม่ได้เหี้ยอะไรเลยก็คือเราไม่ชอบอันนี้อันนั้นชอบคนนั้นก็เรื่องของคุณไม่เกี่ยว คนไปศาสนาอื่นมาฟัง กับผมได้ก็เยอะแยะไม่แปลก ประสูติตรัสรู้ปรินิพพานเขาก็ตั้งกันขึ้นมาเขาก็เล่าให้ฟังอย่างนี้เชื่อไหมถามผมผมไม่เชื่อ อ้าวทำไมอ่ะ ไม่ได้เห็นกับตา เหมือนนิยายอ่ะเฮ้ยเมื่อวานเห็นมังกรไหมมีรูปไหมไม่มี อ้าวแล้วมึงเห็นมาไงกูเห็น อ้าวโอเคเชื่อไหมไม่เชื่อเฮ้ยเมื่อวานกูเห็น UFO เว้ย UFO หน้าตาเป็นไงวะมีรูปไหมนี่ไงรูป เฮ้ย UFO เป็นไงเราก็หาต่อ ไอ้เหี้ยมีจริงเว้ย แต่ว่ากูยังจับสัมผัสไม่ได้เฮ้ยมีซ้ำไหมหาข้อมูลต่อ เขาว่ากันไปนะถ้ามันไม่ใช่ภาพแต่งหรือแล้วแต่นะฮะ แต่ถ้าผมจะเชื่อคือมันต้องมีหลักฐานและทำซ้ำได้มันคือวิทยาศาสตร์ครับ สำหรับผมคือวิทยาศาสตร์ เท่านั้นเอง แต่ถ้าเรามาเจาะดูเรามาทาบกับชีวิตเราดูนะฮะเริ่มจะไม่เกี่ยวกับซิปโป้แล้วนะ <laughs> คุณเริ่มจะเข้ามาในรายการผมแล้วนะเริ่มจะไม่เกี่ยวกับซิปโป้ละซิปโป้ก็มีแค่นั้นอ่ะหมุนหมุนวนๆให้ดูนะครับ ผมกำลังจะเล่าให้ฟังว่า ประสูติตรัสรู้ปรินิพพานวันเดียวกันเนี่ย เป็นไปได้ไหมเป็นไปได้ครับ เป็นไปได้จริงๆทำไมมึงเชื่องั้นน่ะ ผมเคยเจอเพื่อนคนหนึ่งซึ่งคุณอาจจะเคยเป็นนะฮะ ผมเคยเจอเพื่อนคนหนึ่งในสถานที่ที่แตกต่างออกไปเป็นเพื่อนแถวบ้านอ่ะอยู่ๆแม่งไปเจอที่เชียงใหม่เฉยเลย ไม่ได้เจอมานานเป็น10 ปีอยู่ไปเจอกับมันที่เชียงใหม่งงไหมล่ะ มีคุณก็มีคุณก็เป็น มันจะต้องมีเหตุการณ์บางอย่างผมไปเจอผู้หญิงคนหนึ่งไม่ได้เจอเขามา20 ปีแล้ว อยู่ใกล้ๆบ้านนี่เอง มีครับมันมีจริงๆนะเหตุการณ์แบบเอ้ยโลกกลมมีคุณเคยเจอโลกกลมไหมคุณลองไปดูนะมันมีจริงๆนะผมมองว่าเออว่ะ ไอ้เรื่องสะดุดรักเตะล้มมีจริงเหมือนงั้นคนแม่งก็ไม่ถูกหวยก็หรอกอยู่ๆก็ถูกหวย มันมีโอกาสเกิดขึ้นได้แล้วเราก็จะเจออย่างน้อยครั้งหนึ่งในชีวิต เราไม่เคยคิดเคยฝันเลยอยู่เราก็มาเจอเขาอีกรอบนึงเขามากับลูกกับผัวเขาอะอยู่มาเจออย่างเงี้ย ไม่เคยนัดไม่เคยเจอจังหวะชีวิตแม่งมาพลาดกันเฉยเลย มี นี่แหละครับที่ผมอยากจะบอกว่าวันวิสาขบูชา ถามว่ามันเป็นอย่างนี้ไหมถามผมผมไม่เชื่อเพราะผมไม่เห็นแต่ถามผมมาถามอีกคำหนึ่งว่าเฮ้ยมันมีโอกาสเกิดไหมวะ มีผมก็อธิบายให้ฟังมึงก็เคยเป็น ใช่ไหมมึงเคยเจอไหมอ้าวถ้าใครเจอประสบการณ์ก็คอมเมนต์ข้างล่างหน่อยนะ สนุกสนุกกันผมเชื่อว่ามี บางคนนะเพื่อนผมนะเขาไปเจอแฟนเก่าที่ประเทศญี่ปุ่นน่ะซึ่งทั้งชีวิตมึงแค่ไปเที่ยวญี่ปุ่นน่ะแล้วมึงบังเอิญไปเจอกันน่ะซื้อทัวร์ไปด้วย คนหนึ่งซื้อทัวร์ไปซื้อทัวร์ A อีกคนซื้อทัวร์ B แล้วไปเจอกันที่ญี่ปุ่นน่ะ งงมาก จริงแล้วแม่งก็กลับมาแต่งงานกันใหม่เป็นแฟนเก่ามึงงงไหม มันมีจริงๆนะไอ้เรื่องพวกอย่างเงี้ย มันเกิดในชีวิตของมนุษย์เรานั่นแหละเราก็มองแล้วก็ยิ้มยิ้ม เออมันก็สนุกดีนี่หว่าเฮียบางทีใครแม่ง set up ให้เราไม่เป็นแบบนั้นวะแต่ถ้ามองในมุมของสถิติเป็นไปได้มันน้อยมากแต่เป็นไปได้ครับ จริง ต่อมาอะไรวันนี้เรามาพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์นะครับ <laughs> นี่มึงขายซิปโป้ป่ะเนี่ยซิปโป้มันจะมีน้ำมันถ่านไส้นะถ้าคุณซื้อไปสิ่งที่คุณจะต้องซื้อเลยก็คือน้ำมันถ้าคุณไม่มีน้ำมันลอนสัน หรือพวกไอ้ที่มันเป็นน้ำมันอย่างเงี้ยคุณก็ซื้อลอนสันก็ได้ถูกดีแต่ซื้อซิปโป้น้ำมันก็จะหอมหน่อยและน้ำมันคุณภาพดีมันก็จะไม่ไปเคลือบไส้ให้ไส้มันแข็งเร็วเท่านั้นเองนะครับแต่ถ้าคุณจะเฮ้ยไม่เป็นไรหรอกผมใช้ลอนสันก็ได้พอไส้มันแข็งก็ดึงไส้ขึ้นมาเอาก็ใช้ได้ครับไม่มีปัญหาเลยและตอนนี้ที่ร้านเรามีสำลีขายด้วยนะครับ ไอตัวเลยอนข้างในอ่ะเราก็มีขายของซิปโป้เลย ก่อนจะจากกันไปในวันนี้นะฮะพระพุทธคือองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ผู้ซึ่งเป็นทรง เป็นศาสดาของศาสนา พระธรรมคือคำสั่งสอนที่พระพุทธเจ้าเนี่ย แม่งคิดขึ้นมาได้นะครับเฮ้ยเขาตรัสรู้ตัวนี้มาเขาก็มาบันทึก พระสงฆ์คือคนที่ถ่ายทอดคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าลงมาเพื่อมาเผยแผ่ศาสนาให้เราฟัง แต่ก่อนเราก็มีเผยแผ่เผยแผ่เผยแพร่ช่างแม่งเหอะพอๆกันเอามาเล่าต่อกันฟังนะครับ แต่ถ้าผมไม่ได้อ่านตรงนี้พระพุทธคือพระพุทธรูปคำตอบคือในศาสนามันไม่มีพระพุทธรูปนะเว้ยมันไม่มีพุทธรูปมึงสร้างกันขึ้นมาเอง มึงสร้างกันขึ้นมาเองเพื่อเป็นตัวแทนของพระพุทธเจ้าเพื่อในการไปนั่งไหว้คือมึงจะต้องนั่งไหว้อะไรสักอย่างสมมติว่ามีขวดเบียร์อยู่ขวดนั่งไหว้ขวดเบียร์นั่งไหว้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  ให้เรารำลึกถึงคุณของขวดเบียร์ก็ต้องมีขวดเบียร์มาตั้งอยู่ แต่ในความเป็นจริงแล้วมันไม่มีนะเว้ย มันไม่มีมนุษย์สร้างกันขึ้นมาเอง เพื่อให้รำลึกถึงง่ายๆสมมติคุณจะยกมือไหว้อะไรสักอย่างก็เอาต้องเอาตัวนั้นมาตั้งอยู่ข้างหน้า แค่นั้นนะอุ้ยไม่มีปากหมาพูดจะเอาพูดจริงมาตามอย่างเงี้ยความหมายมันคืออย่างเงี้ย แต่ที่ให้เราคำนึงถึงและเคารพก็คือหลักคิดของเขาเว้ยเขาคิดอะไรวะและไอ้ที่เขาคิดเนี่ยมันช่วยให้ชีวิตมึงดีขึ้นไหมแล้วเขาก็มีคนมาถ่ายทอดเผยแผ่อะไรว่ากันไป เขาก็จะเล่าให้ฟังต่อนะตรงบ้างไม่ตรงเขาก็เหมือนครูบาอาจารย์อ่ะพระสมัยก่อนอ่ะเขามาเล่าให้ฟัง มันเป็นที่มาแบบนี้นะครับ มันเป็นที่มาแบบนี้ เฮ้ยไม่เชื่อไม่ได้อ่ะโอเคก็ไปเกงพระกันไป10 ล้าน20 ล้านก็ไปเกงกันไปแล้วแต่คุณนะมันเป็นวัตถุ ก็จะไปตีพวกวัตถุนิยมอีก ก็โอ้ยปวดหัวนะ original มันคืออะไรก็ว่ากันไปนะครับแต่คุณจะไป ปลุกสรรปั้นแต่งคุณชอบแบบนี้กูชอบจะมีพระพุทธรูปเป็นรูปปั้นรอบๆตัวกูเลย100 องค์ก็เรื่องของมึงครับแต่ที่ปัญหาจริงๆสำหรับผมนะฮะ วันพระใหญ่แม่งไม่ขายเหล้าเบียร์ นี่แหละประเทศแรกในโลกเลย กูมีปัญหามาก โคตรมีปัญหาเลย ทำไมวะ <laughs> มันเป็นอะไรนักหนาวะ ฮะ มันยังไงวะกูไปรัสเซียวันนี้กูได้กินนะ แต่ไปวันนี้กูย่องไปเซเว่นเขาไม่ขายนะเว้ย ปวดหัวไหมผมปวดหัวเรื่องนี้แหละคุณจะไปอะไรพระเครื่องอะไรเรื่องของคุณผมไม่สนใจ ทำไมไม่ขายวะ ฮะมันเป็นอะไรวะมันเป็นอะไรมากไหมเนี่ย เออ จริง <laughs> สวัสดีครับ